กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับคุณผู้ชมกับช่วงบ้านตัวอย่างนั่นเองครับวันนี้อย่างที่อาจารย์เกริ่นไว้แล้วว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยค่อนข้างจะแปลกพอสมควรแล้วครับจะแปลกมากน้อยขนาดไหนและมีวิธีการแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านตัวอย่างอย่างไรนะครับไปชมกันต่อเลยครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์กับบ้านหลังนี้
ครับผม บ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะอยู่ในกรุงเทพมหานครไม่ใกล้ไม่ไกลจากสถานีของ
ครับ อ่า
เอ็ม วี ที วีแห่งนี้นะฮะแต่
ครับ
ทุกครั้งที่บอกไงครับว่าการเชื่ออะไรเนี่ยต้องอยู่ในเหตุผลและความสมดุลถ้าเกินความสมดุลมันก็นะครับทำให้เราเหมือนกับคนเพ้อฝัน
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับคนเพ้อฝันย่อมไม่ดีแน่นอน การที่เราเรียนเองรู้เองนะครับสามารถที่จะทัดทานนะครับกับบรรดาเหล่าซินแสได้เป็นอย่างดี
ครับ
อันนี้เราไม่ใช่ว่าซินแสในเมืองไทยไม่เก่งผมนะครับเชื่อมั่นว่าเก่งๆกันทั้งนั้น
อืม
แต่อะไรก็แล้วแต่นะครับเราได้มีการศึกษาเราจะได้มีโอกาสที่จะรู้นะครับเป็นการป้องกันหรือระวังการที่เราเชื่อคนง่ายๆเนี่ย บางครั้งมันพลาดขึ้นมาแล้วโอกาสที่จะแก้ตัวมันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไปดูบ้านตัวอย่าง
ครับ อ่ะ
แถวถนน
แถวนี้
ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะบ้านหลังนี้หลังคาทรงนะครับทรงหน้าจั่วทรงไทย
ครับ
สวยงามมากนะครับเนื้อที่ก็ประมาณหกสิบตารางวา
สวยมากครับ
ถ้าลองสังเกตประตูรั้วตรงกับประตูบ้านในศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยเขาบอกว่าถ้าบ้านใดก็แล้วแต่ประตูรั้วกับประตูบ้านตรงกันมันย่อมได้รับกระแสชีที่พิฆาตนะครับ
อ๋อ ครับ
พลังงานมันพุ่งเข้ามานะครับยากแก่การที่จะต้านทานหรือรับไว้ได้มันก็เกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆซึ่งแต่เดิมนะครับโครงการหมู่บ้านเนี่ยประตูหลักหรือประตูเข้าบ้านอยู่ทางขวามือ
ครับ
แต่ท่านให้ถามปรึกษาซินแสซินแสก็เลยบอกว่าต้องย้ายประตูมาอยู่ตรงข้ามกับประตูรั้วถึงจะดี นะครับ
อ๋อ
มันก็เกิดการพลิกผันในการ ดำรงชีวิตเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปดูภาพต่อไปให้ท่านดูก่อนนะครับอันนี้คือประตูเล็กนะฮะประตูรั้วกับประตูเล็กเนี่ยเขาบอกว่าประตูที่จะเดินเข้าภายในบ้านต้องไม่ซ้อนกับประตูรั้วแต่อันนี้ถูกต้องแต่ซินแสบอกว่าเดินไม่ได้นะครับซึ่งมันเป็นดาวหมายเลขแปดทำไมเดินไม่ได้บอกเอาต้นไม้มาตั้งไว้สามต้น
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นะครับการที่พลังงานหรือการขับเคลื่อนเนี่ยในสู่ตำแหน่งดวงดาวที่ดีเราสมควรที่จะนะครับมีการขับเคลื่อนไม่ใช่ไปปิดกั้นเกี่ยวกับสภาวะของโชคลาภ
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วต้นไม้ที่ปลูกไว้ตรงกำแพงหน้าบ้านเนี่ยสูงเกินไปเปรียบเสมือนคุกเลยนะครับ
อืม เรียกว่าปกคลุมกำแพงเยอะเกินไป
สูงเกินไปพลังงานกระแสที่ไหลยาก
ครับ
ควรที่จะให้มันเสมอกับขอบของกำแพงรั้วนะครับถึงจะเป็นการเหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของพลังงานที่ดี
อืม ครับ
นะฮะไปดูภาพต่อไปแต่วันหน้าอาจารย์สั่งตัดเลยนะครับพอดีเนี่ยนะครับคนในหมู่บ้านมาตัด
อ๋อ
ไม่ถึงสิบห้านาทีเตี้ยเลยเหมือนคนผมรกรุงรังเนี่ยนะครับมันก็ดูแล้วไม่น่าสวยสวยงาม
ครับ อาจารย์ครับอย่างนี้ในกรณีที่แบบกำแพงบ้านเนี่ยไม่ควรสูงเกินกว่ากำแพงให้เสมอกำแพงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
นะฮะ ครับผม ใช่ คืออย่าให้มันสูงเกินไป
ครับ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องเกิดพลังงานของความสมดุล
อ๋อครับ
หรือเขาเรียกว่าต้องมีหยินและมีหยางนะครับ
อืม
เดี๋ยวไปดูตรงภาพต่อไปนะครับ
ครับ
อันนี้คือนะครับ ประตูเดิมซึ่งซินแสนะครับเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็นหน้าต่างและยกประตูตรงนี้นะครับสลับข้างกัน
ครับ
โดยนะครับตำแหน่งตรงนี้เป็นพลังงานที่สมบูรณ์แบบ
อืม
มันกำเนิดด้วยดาวเลขแปดคือโชคลาภประจำยุค
ครับ
แต่นะครับเจ้าของบ้านไม่มีความภูมิความรู้ไงครับ
อ่า
ก็เลยเชื่อใครแบบง่ายๆนะฮะแต่อย่าไปเชื่อมาเรียนเองฮะวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
ครับ
ณโรงแรมอเล็กซานเดอร์วันเดียวครับวันเดียวก็รู้เรื่องละเหินดาวเป็นนะครับและไม่ได้เป็นเฉพาะยุคแปดยุคเก้ายุคต่อไปนะครับคุณทำได้
อืม ครับ
อันนี้เห็นไหม คือตรงนั้นน่ะตามจริงมันเป็นหน้าต่างนะครับ แล้วก็ดันย้ายประตูเข้าไปอยู่ตำแหน่งนั้นเสร็จแล้วเขาตั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวไปดูภาพต่อไป
ครับ
นะครับตรงข้ามกับประตูบานเนี่ยไปเจออะไร ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้หลอกแก
อ่า
หรือเข็มทิศจีนเนี่ยไปยืนไว้นอกบ้านเพราะว่าบนหัวของอาจารย์ไม่มีโลหะนะครับสื่อของเหล็กนะฮะหรือกระแสของไฟฟ้า
ครับ อืม
มันสามารถจะพลิกผันให้หลอกแกเนี่ยนะครับผิดเพี้ยนไปพอเพี้ยนไปหนึ่งหรือสององศาผลที่ได้มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะแต่บ้านหลังนี้ได้สามร้อยหกสิบองศา
ครับ
หลังบ้านทิศเหนือนะครับเนี่ยหน้าบ้านทิศใต้
อ๋อ
การวางรองเท้าเนี่ยเป็นการขัดขวางพลังงานที่ดี
อืม
บอกทุกครั้งว่ารองเท้าต้องเก็บให้เป็นหมวดหมู่อยู่ในตู้อย่ามีอะไรของสกปรกหรือว่านะครับละเกะละกะการเดินของพลังงานเนี่ยนะครับ
ครับ
มันชอบของอะไรที่สะอาดสะอาดนะฮะอย่างนี้ดูแล้วไม่น่าไม่เรียบร้อยเลยนะคุณอีกนะเนี่ยแต่ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแล้วนะครับ
อืม ถูกต้องครับ อ๋อ
เสร็จแล้วประตูบานนี้ถูกเลื่อนไปอยู่ในตำแหน่งหน้าต่าง
ครับ
ซึ่งเป็นการกลับกันนะครับกับ ตำแหน่งซึ่งเดิมแล้วตรงนี้ไม่ใช่ประตูนะเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปข้างในเถิบจากประตูนี้เนี่ยมองเข้าไปเจอเสด็จ
อ๋อ พ่อรห้า
พ่อรัชกาลที่ห้า
ครับ
นะฮะข้างบนนั้นนะเป็นโถชักโครกเลย เนี่ยเห็นไหมโถชักโครกเนี่ยอยู่ตรงแนวกับรูปภาพเป๊ะเลย
ครับ โอ้โห
เขาก็เอาอะไรเขาเอาน้ำเต้าเนี่ยนะครับมาแขวนไว้อาจารย์บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่อย่าไปอยู่ใต้ห้องน้ำเป็นอันขาด
ครับ อืม
มิฉะนั้นจะเกิดความเป็นอัปมงคลยิ่งนัก
ครับ
นะครับมันจะเกิดผลเสียเป็นอย่างมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับ สมควรที่จะย้ายประตูและตั้งตำแหน่งของประธานใหม่เพื่อให้เกิดสิ่งที่เป็นสิริมงคลต่างๆอันนี้เกิดผลเสียอย่างแน่นอน
อืม ครับ
นะครับเพราะข้างบนเป็นโถชักโครกเป็นห้องส้วม เสร็จแล้วนะครับชั้นล่างเนี่ย ลูกชายของท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
นอนเนี่ยหันหัวมาทางหน้าบ้านคือทิศใต้ ได้บอกทุกครั้งนะครับมุมที่ดีที่สุดคือมุมทะแยงกับประตูแล้วก็อันนี้เป็นหลานชายนะครับ
ครับ
แล้วก็คนที่นอนห้องนี้คือเขาเกิดปีชวดต้องหันหัวไปทางหลังบ้านหันขาออกมาหน้าบ้านไม่มีปัญหา
อืม
เพียงแต่เราตั้งเตียงนอนให้ชิดติดกับกำแพงถ้านอนลอยๆคือนอนสภาพของคนตายแต่นอนแบบนี้คือสภาพของคนเป็นนะครับแต่หันหัวทิศนอนผิดแต่ถ้าเขาเกิดปีมะเมียเนี่ยนอนไปเลยหันหัวมาทิศใต้
อ๋อ ครับ
เท่ากับทิศทางบั่นทอนกับดวงชะตาแล้วความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับธุรกิจการงานจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเขาเรียกเกิดผลเสียดังนั้นวิชาฮวงจุ้ยคือวิชาการสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนะครับ
ครับ
ปีนักษัตริย์นะครับศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพลังงานมุมต่างๆนะครับรหัสที่สำคัญคือเป็นชาวรหัสอะไรไม่ตะวันออกก็ตะวันตกนะครับทิศทางเนี่ยบอกอาการนะครับบอกความสำเร็จต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูให้ดีๆเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปชั้นสองกันบ้างอ๋อนี่หลังบ้านก่อน
อืม ครับ
ห้องครัวอยู่ทางหลังบ้านน้ำกับไฟเป็นรูปตัว
ครับ
L ปากเตาหันมาสู่ทิศตะวันออก
อืม
ทิศตะวันออกก็คือธาตุไม้ไม้เกิดไฟก็เกิดเกี่ยวกับเรื่องหลักของเบญจธาตุ
ครับ
นะครับน้ำกับไม้เป็นรูปตัว L เห็นไหมฮะซิงน้ำเป็นรูปตัว L อันนี้ถือว่าไม่เกิดการขัดแย้งกันอยู่แล้วเกิดความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินเพราะว่าเตาไฟนะครับ
ครับ
กองทัพเนี่ยมันเดินได้ด้วยท้องเตาไฟคือความอุดมสมบูรณ์ของความเป็นอยู่ของมนุษย์คนเราไปดูภาพต่อไปนะครับ
อ๋อ
อันนี้เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่บอกว่าแสงจากบนหลังคาอย่าสอดส่องลงมาถูกตัวบ้านเขาทำเป็นสกายแล็บ ส่องลงมาถูกพื้นบ้านชั้นที่สองไม่มันมีผลเสียแล้วเสร็จแล้วยังส่องไปโดนพระพุทธรูปหรือองค์เทพต่างๆนะครับถือว่าไม่เกิดสิริมงคลเป็นยิ่งนักเสร็จแล้วเนี่ยทุกครั้งที่บอกว่าถ้าเราต้องการจะปรับพลังยุคของบ้านเราควรที่จะใช้แสงของสุริยันหรือแสงจากฟากฟ้าเนี่ยพลังฟ้ามากำหนดบทบาทแต่แบบนี้ทำให้ความเป็นอยู่ไม่มั่นคงแล้วการตั้งพระเนี่ยก็ผิดหลัก
อา ครับ อืม ครับ
โดยเอาพระหลังพิงตะวันออกหน้าหันทิศตะวันตกนะครับซึ่งภรรยาของท่านเจ้าของบ้านเกิดปีละกาไปบั่นทอนดวงชะตาทำให้ท่านนะครับสุขภาพเนี่ยเสียหายส่วนขวามือนั่นนะครับองค์องค์นะครับเขาเรียกว่า พ่อสุรศรีหนาถนะฮะสุรศรีหนาถซึ่งท่านเป็นกษัตริย์เนี่ยนะครับในสมัยราชวงศ์
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะฮะท่านบูชาอยู่นะฮะองค์สุรศรีหนาถเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
เสร็จแล้วถ้าเทพหันมาทิศตะวันตกไม่เป็นไรแต่ควรที่จะปิดสกายแล็บนะครับข้างบนนั้นน่ะที่ใสๆอย่าให้แดดส่องลงมาเป็นอันขาดเพราะฉะนั้นความมั่นคงหรือความไม่นิ่งมันเกิดการปรวนแปรอยู่ตลอดเวลาเสร็จแล้วพระโดนแดดเผานะครับเลิกยามโดนทำลายและการเงินมันจะดีได้อย่างไรนะครับถ้าใครคิดจะทำสกายแล็บแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับ
อืม
เสร็จแล้วทีนี้ไปดูนะครับ
อาจารย์ครับ ขออนุญาตย้อนหนึ่ง
ทางขึ้น
อย่างเราตั้งพระเนี่ย ตรงทางขึ้นตรงบันไดเนี่ย
ครับผม ย่อมไม่ดี
ไม่ดีเป็นผลเสียเลยใช่ไหมครับ
อ่า เป็นผลเสียเพราะเราเดินขึ้นเดินลงเนี่ยนะครับเนี่ยเราลอดอยู่ใต้ข้างล่างเนี่ย
ครับ อืม
แล้วมันเตี้ยเตี้ยต่ำต่ำเขาบอกว่า ห้องพระควรที่จะกำหนดบทบาทอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือสถานที่เงียบเหมาะสำหรับที่เราจะไหว้บูชาท่าน
ครับ
แต่อาจารย์หาตำแหน่งใหม่ละนะครับ
อ๋อ ได้
อยู่ทางด้านหน้านะครับแล้วก็หันหลังพระพิงตะวันตกหน้าทิศตะวันออก
ครับ อืม
ต้องหันหน้าพระพิงหันหน้าไปทิศตะวันออกหลังพิงตะวันตกเพราะเจ้าของบ้านเกิดปีมะโรงผู้ชายนะครับพ่อบ้านแม่บ้านเกิดปีละกาหงคู่กับมังกรทิศตะวันตกโดยใช้หลังพักพิงนะครับ
ครับ อืม ครับ
พระพิงทิศตะวันตกหันหน้าทิศตะวันออกมันจะส่งผลในทางที่ดีนะครับเกิดความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนักนะฮะ
อืม
ต่อไปนะครับเนี่ยเราต้องย้ายนะครับ
อ๋อนอนตรงประตู
บอกทุกครั้งว่าประตูตรงกับเตียงนอนย่อมไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นควรที่จะขยับเตียงนอนให้ไปทางมุมซ้าย
ครับ
ห้องนี้เป็นห้องของพ่อบ้านซึ่งเกิดปีมะโรงหลังบ้านคือทิศเหนือชวดมะโรงวอกสามารถนอนหันศีรษะไปยังทิศเหนือได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ถ้าหันมาทิศใต้ไม่เหมาะสมเพราะตำแหน่งนั้นคือห้องน้ำนะครับเนี่ยใครก็แล้วแต่อย่าหันศีรษะมานอนพิงกับห้องน้ำเป็นอันขาดมิฉะนั้นมันจะเกิดการบั่นทอนเกี่ยวเรื่องสุขภาพและดวงชะตาเป็นยิ่งนัก
อืม
นะอันนี้แค่ขยับเตียง
ครับ
ก็สามารถทำได้นะฮะไปดูภาพต่อไปนะครับอันนี้แหละครับนะฮะท่านพ่อบ้านเนี่ยเกิดปีมะโรงสองสี่เก้าห้าท่านภรรยาเกิด
ครับ
สองพันห้าร้อย นะฮะแก่กว่าอาจารย์ปีเดียวดังนั้นเนี่ยหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับอาจารย์บอกว่าวันที่สิบอ่า
สิบเอ็ด
อ่าวันที่หนึ่ง
ครับผม
คือวันนี้เลิกดี
ครับ
นะครับท่านคงมีการปรับเปลี่ยนแล้ววันนี้เป็นวันมหาสิทธิโชคนะครับเหมาะในการที่จะทำการมงคลใดต่างๆนะฮะ
น่ะ ครับ ครับ
เสร็จแล้วเรามาดูผังดาวหน้า